ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำมือใหม่นะครับ ขยายต้น Epipremnum หรือต้น อีพินั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูต้น อีพิที่เราจะขยายกันเลยนะครับ ก็เป็นต้นนี้เองนะครับ ซึ่งต้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ย F มานะครับจากกลุ่มต้นไม้นะฮะ ก็น่าจะประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะครับ ต้องบอกว่าต้นนี้เนี่ยตอนที่เอามาตอนแรกเนี่ยก็มีแค่สองใบนะครับแต่ผ่านไปไม่นานนะครับ น้องก็เห็นไหมฮะแตกใบใหม่ออกมาเยอะมากเลย ตอนนี้มีประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ใบแล้วนะครับ อย่างอย่างใบนี้เห็นไหมครับเนี่ย มีหลอดใหม่แล้วก็เริ่มฉีกแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยววันนี้จะมาขยายพันธุ์ดีกว่านะครับ เพื่อที่จะ มีจำนวนเยอะขึ้นนะครับ จะสามารถ เอาไปขายต่อได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการเลือกนะครับ ตัด นะครับ เจ้าอีพินะครับ โดยขั้นตอนแรกเลยผมก็จะมาเลือกก่อนนะครับ ว่าจุดไหนเนี่ยที่เราสามารถตัดออกไปชำได้นะครับ โดยเราก็จะสังเกตแบบนี้นะครับว่าอย่างต้นนี้สูงแล้วใช่ไหม ผมก็จะสังเกตว่าถ้ามี มีรากอากาศแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ ก็คือเราสามารถตัดตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตัดไปตรงนี้ใช่ไหมอ่ะนั่นหมายความว่า ข้างบนทั้งหมดนะครับ ก็คือจะ ถูกตัดออกไปจากรากนะครับ หรือต้นแม่นั่นเองนะครับอ่าทีนี้เราก็มาเลือกก่อนอย่างจุดนี้นะครับ ก็คือถ้าเราตัดตรงนี้ใช่ไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะได้หนึ่งข้อนะครับ สามารถเอาไปทำ ขยายนะครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่งต้นนั่นเอง อันนี้คือหนึ่งแล้วนะ แล้วมาดูตรงนี้ครับอ่า อย่างต้นนี้นะครับ ก็จะมีข้อออกมานิดเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เยอะมาก ดังนั้นผมก็จะใช้ ข้อนี้กับข้อนี้เนี่ยร่วมกัน นะครับ ก็คือจะยังไม่เอาไอ้ตัวเนี้ยไปขยายเดียวๆนะครับ เพราะกลัวว่าจะไม่รอดนะนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ ตรงนี้ครับอีกหนึ่งข้อเห็นไหม เราก็จะตัดตรงนี้ครับ ประมาณตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อ่า แล้วนี้ได้อีกข้อหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ได้อีกข้อหนึ่ง จริงๆตรงนี้ก็ได้อีกข้อหนึ่งนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ได้อีกข้อหนึ่งครับ ตรงนี้ได้อีกข้อหนึ่งอ่า แล้วก็ตรงนี้ได้อีกข้อหนึ่งเห็นไหมครับ เพราะว่ามีรากอากาศแล้วเห็นไหมรากแข็งแรงแล้วนะครับ นี่ข้อหนึ่ง แล้วก็ตรงด้านบนสุดนะครับ ก็จะได้อีกนี่ มีหนึ่งใบสองใบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งหลอด ตัวนี้คือฉีกเรียบร้อยแล้วนะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกผมก็จะตัดข้อนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยครับ ตัดให้เหลือพื้นที่นิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า เราตัดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะตัวพลาสติกที่มัดไว้ก่อนนะครับ แกะออกก่อนเลย โอเค นี่ครับ เราออกมาแล้วแทนแทนนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมวางไว้ก่อนนะ ส่วนตรงนี้เราก็ใช้ปูนแดงทาแผลที่เราตัดเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เขานะครับ เกิดติดเชื้อหรือเป็นแผลลุกลามทาแบบนี้เลยนะครับ นี่ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ อ่า ทีนี้เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เราก็มาเลือกเลยนะ เช็ดมือนิดนึง เราก็มาเลือกข้อนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เราเล็งข้อด้านล่างเอาไว้ใช่ไหมครับ ผมก็จะตัดตรงนี้เลยนะครับ โชะตัดแล้วนะ นี่ครับ โอเค หนึ่ง หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ได้ข้อหนึ่งเห็นไหม มีรากแล้ว ตรงนี้ก็มีนะครับ ผมก็จะตัดตรงนี้ครับหนึ่ง หนึ่ง เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็ได้อีกครับ ได้ ได้ แล้วก็ตรงนี้ข้อหนึ่งครับ ก็จะมาตัดด้านบนนิดนึง แล้วค่อยไปตัดออก โอเค อ่า ตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่ก็จะตัดออกนิดนึงนะครับ ตัดนิดนึง โอเค โอเคนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้นะครับ ผมก็จะใช้ปูนแดงนี่แหละครับ ปูนแดงเนี่ยทาแผลไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ รอให้ปูนแดงมันแห้งนิดนึงนะครับ ทาไว้ก่อน โอเคนะครับ ทาไว้แบบนี้เลยนะ อ่า พอทาเสร็จแล้วก็วางไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะวางข้อนะ เราก็ตัดตรงนี้นิดนึง นิดนึงครับ ให้มันสั้นลงนิดนึง โอเค อ่า ให้พอดีประมาณหนึ่งนิ้วครับ เว้นประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ทาปูนแดงครับ ทาปูนแดงเอาไว้เลย อ่าแล้วก็วางไว้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ตัดออกอีกนิดนึง ให้เหลือสักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ตัดตรงเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้มันมีข้ออีกนิดนึงนะครับ เราก็ อ่าเราเห็นแล้วเราไม่ต้องตัดออกนะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็ทาปูนแดงเหมือนเดิม โอเค อ่ะมาถึงต้นนี้นะครับ จริงๆต้นนี้เนี่ย มีรากออกมาแล้วนะนะครับแต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยมันก็มีแหละแต่มันก็แบบไม่เยอะไง ผมก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดตัดออกไปมันหัวจะไม่แข็งแรงนะครับ ก็ตัดตรงนี้ออกเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ทาปูนแดงเหมือนเดิมนะครับทาปิดแผลไว้ อ่าแล้วก็มาทาตรงนี้ครับ อ่ะแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาเตรียมวัสดุที่ใช้ในการปลูกนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับก็คือเราสามารถใช้ขุยมะพร้าวสับได้หรือถ้าเกิดใครที่มีร้านที่เขามี ขุยมะพร้าวแบบสับแบบเล็กนะครับก็คือให้แนะนำให้ใช้แบบนั้นนะครับแต่ว่าแถวร้านที่ผมอยู่เนี่ยมันจะไม่มีนะครับก็เลยได้ใช้แบบนี้แทนแต่ก็ไม่เป็นไรครับ และก็อันนี้คือจะใช้นะครับเยอะสุดเลยนะครับสองครับก็คือเป็นขุยมะพร้าวแบบสับแบบละเอียดเลยนะเป็นขุยมะพร้าวเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะใช้ประมาณนะครับเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ อ่าใช้ไม่เยอะครับเพราะว่า ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างที่เก็บความชื้นดีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ก็ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเทียบเท่ากับขุยมะพร้าวนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับนอกจากว่าวัสดุเนี่ยมันไม่ได้มีพวกแร่ธาตุอะไรใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีนะครับอ่าอย่างผมเนี่ยจะมี อ่าดินภูเขาไฟนะครับที่ใช้ อ่าปรับสภาพดินให้มันมีความเป็นด่างแล้วก็เป็นแร่ธาตุด้วยนะครับเพื่อให้ น้องต้นไม้ของเราเนี่ยมีปุ๋ยนะครับหรือมีสารอาหารด้วยนะครับระหว่างที่เรานะครับจะนำไปอบนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ปุ๋ยออสโมคอสนะครับสูตรเสมอนะครับเราก็สามารถเทลงไปได้เลยนะครับอ่านะเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปแบบนี้ เทไว้เลยนะครับ ใช้ประมาณกะเอานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสตาร์เกิลจีนะครับก็คือเอาไว้ป้องกันพวก แมลงหรือ พวกศัตรูพืชนะครับพวกแมลงเนี่ยเราก็เทลงไปเลยครับ สัดส่วนก็ไม่ต้องเยอะครับพอดีพอดี อ่านะครับในถุงก็จะหมดพอดีอ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ นี่ดินภูเขาไฟนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่มีดินภูเขาไฟก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับอ่าไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ผมจะใช้เพราะว่าเอ่ออยากให้ดินมีความเป็นด่างนะครับ ก็จะใช้ประมาณ สามช้อนแล้วกันนะครับจะใช้อยู่ประมาณสามช้อน โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าถึงขั้นตอนการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เคล้าให้เข้ากันเลย ใครถนัดมือก็ใช้มือก็ได้นะครับ ใครที่ไม่ถนัดก็ใช้อันนี้แหละอ่าอย่างผมก็ใช้มือลงไปเลยนะครับ จะได้แบบ เสร็จเร็วนิดนึง อ่านะครับ นี่เลยครับ นี่นะครับถ้าเกิดเป็นมะพร้าวสับเล็กอ่ะมันก็จะจะง่ายกว่านี้นะ แต่ว่าเราไม่มีไงเราก็เลยต้องใช้มะพร้าวแบบนี้ไปก่อนนะครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันแหละครับ เอ่อเราเราเอามะพร้าวเนี่ยไปแช่น้ำก่อนนะครับอย่างผมก็จะแช่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ หรือบางคนแบบมีเวลาก็แช่ได้ทั้งคืนก็ได้นะครับ อ่า บางคนก็ไม่แช่นะแล้วแต่ นี่ นี่นะครับ พอเรารู้สึกว่ามันเข้ากันเราก็โอเคแล้ว เพอร์ไลท์นะครับสีขาวๆเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติช่วยให้นะครับวัสดุปลูกเนี่ยมีความโปร่งนะครับ มีความโปร่งแล้วก็มีอากาศ นะครับก็จะทำให้รากต้นไม้เนี่ย เดินนะครับเดินดีนะครับเขาเรียกว่ารากต้นไม้เดินดีนะครับทำให้มันมีความโปร่ง อ่าโอเคแบบนี้ อ่ะได้แล้วครับเรียบร้อยแล้ว มาแล้ว โอเคนะครับก็ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับปูนแดงที่เรา ทาแผลนะครับน้องเอาไว้นะครับ ก็เริ่มแห้งแล้วทีนี้เราก็จะมาเตรียมนะครับเอาลง ในวัสดุที่ผมใช้ผมก็จะเลือกเป็น แก้วนะครับเป็นแก้วน้ำหรือแก้วกาแฟแก้วชานมแบบใสๆนะครับเพื่อที่เราจะได้มองเห็นรากด้วยนะครับว่ารากของเขาเนี่ย เดินดีหรือเปล่านะครับหรือรากของเขาเนี่ยออกเยอะหรือเปล่านะครับก็อันดับแรกเลยเราก็นี่เลยครับใส่ เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อัดเข้าไปเลย ครับ ข้างล่างผมเจาะรูไว้ด้วยนะ นะครับ ข้างล่างผมเจาะรูเอาไว้ด้วย อ่า โอเค ใส่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า อ่ะ ไม่ต้องเต็มมากนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ อ่า ทำเป็นรูเอาไว้นิดนึงนะครับ ทำเป็นรูเอาไว้เพื่อที่จะ ให้รากเนี่ยลงไปอยู่ข้างในนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ เห็นไหมนะครับ ทีนี้ อ่า มาเลยต้นแรกนะครับ ต้นแรกมาแล้ว ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้วางข้อนะครับ ก็จะใช้วางรากลงไปก่อนนะครับ วางรากลงไปก่อน อ่า ตรงนี้ ครับ ยุงนะ โอเคนะครับ ใช้วางรากลงไปก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ไหมครับ ใช้วางรากลงไปนะ แล้วก็เอาวัสดุนะครับ มาใส่เพิ่มนิดนึง อ่า วัสดุมาใส่เพิ่มนิดนึง ก็ประคองให้ต้นมันตรงนะครับ อ่า ไม่ต้องแน่นมากนะครับ กดด้านข้างนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันยึดนิดนึงนะ อ่า ตรงนี้ครับ กดด้านข้าง นี่ นะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงให้แน่นๆนะ โอเค กดตรงนี้ให้แน่นๆครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เราได้แล้วหนึ่งต้น เห็นไหม นี่ครับ เนี่ยได้แล้วหนึ่งต้นนะครับ แล้วเราก็สามารถมองเห็นรากของเขาด้วยนะครับ เวลารากเขาออกมาใหม่เนี่ย ก็เราจะมองเห็นนะครับ วิวัฒนาการของรากต้น อี พี นั่นเองนะครับ นี่คือประโยชน์ของการใช้ แก้วใสนั่นเองนะครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ทุกๆต้นเลยนะนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะมารดน้ำนะครับ ให้ชุ่มๆเลย โอเค รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็ วางเอาไว้ก่อน ก็มารดต้นนี้นะครับ คือเวลาเรารดน้ำเนี่ยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่า จะมีน้ำที่เรา เจาะรูเอาไว้นะครับ ตรงก้นแก้วเนี่ยว่าไหลออกหมดหรือยังนะครับ ถ้าไหลออกหมดแล้วก็หยุดไหลนะ ก็แสดงว่าใช้ได้ครับ เห็นไหม ตรงนี้ครับ อ่า เราแช่ไว้ก่อน เราปล่อยวางไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ และเราก็รอให้ สักพักหนึ่งนะครับ รอให้เออ ถ้าน้ำแบบหยุดไหลแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการนำน้องไปอบนั่นเองนะครับ วิธีการอบอบยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียม วัสดุนะครับ ที่จะใช้อบน้อง อี พี ของเรานั่นเองนะฮะ ผมก็จะซื้อพลาสติกขนาดใหญ่สุดนะครับ เป็นพลาสติกใสแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ตะกร้า ตะกร้านี้เราก็เอฟต้นไม้มานะครับ ก็ วิธีการก็คืออ่ะนะครับ ใส่ตะกร้าลงไปในพลาสติกก่อนเลยนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราใส่ต้นไม้เข้าไปเนี่ย นะครับ ใบไม้นะครับ ใบของน้องจะได้ไม่โดนนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็อย่างนี้เลยนะ ม้วนๆม้วนๆมาเลยนะครับ โอเค อ่ะ แล้วเราก็ เอาน้องมาอบ อ่า มาเรียงไว้ในนี้เลยนะครับ เรียงเลยใส่ลงไปเลย ปึ๊บ นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี้ใบอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เข้ามาครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอเค อ่ะ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ต้นนี้ จัดเรียงใบดีๆนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บก็ต้นนี้ครับ ต้นนี้ เราก็วางลงไปเลย นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ นี่เลยครับ มัดถุงเลยครับ มัดถุงเลย การอบก็คือการที่ ไม่ให้ความชื้นหรือไม่ให้ต้นไม้เนี่ยมันคายน้ำนะครับ การอบแบบนี้ก็จะช่วยให้รากนะครับ ของต้นไม้เนี่ยออกมาเร็วขึ้นนะครับ นี่ ครับตัดแป๊บนึง จะ มัดให้มันแน่นนะครับมัดถุงให้แน่นผมก็จะใช้ตัวนี้ ตัว ซิปล็อกตัวนี้รัดเลยครับแน่นๆสักสองชั้นนะ นี่ ครับ แล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่ง โอเคครับ เสร็จปุ๊บ อ่านี่จะสั้นนิดหนึ่งไม่เป็นไร เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าทีนี้ หลังจากที่เราอบนะครับเราก็จะใช้ระยะเวลาสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วเราก็คอยสังเกตว่ารากของน้องเนี่ย ขยายออกมาเยอะหรือยังนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ ไปวางไว้ในจุดที่มีแสงลำไรนะครับอย่าโดนแสงแดดโดยตรงนะครับแค่นี้ครับวิธีการขยายพันธุ์อีพินะครับเพมนัม เพื่อนๆสามารถเอาไปทดลองทำตามกันดูได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย